หลายประเทศกำลังทำการปลดล็อกดาวน์ นะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังเพิ่มสูงขึ้น ในสหรัฐอเมริกาก็มีการประเมินว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ นั้นยังคงไม่ต่ำลงนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจกำลังเป็นปัจจัยสำคัญสหรัฐกำลังต่อสู้ในสองสนามทั้งโควิด สิบเก้า ที่กำลังเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังต่ำลงนะครับในขณะเดียวกันพรรคการเมืองที่ให้การสนับสนุนทรัมป์นั้น ก็ มีการถูกเปิดเผยข้อมูลว่าจะต้องโจมตีจีนเป็นสำคัญในระหว่างนี้ นะครับการโจมตีจีนนั้นเป็นหลักที่ชื่อว่าหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้อง American ต้องมาก่อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกา และเรื่องของคิมจองอึนตกลงคิมจองอึนอย่างไรจะเป็นจะตายอย่างไรซึ่งล่าสุดก็มีรายงานว่าคิมจองอึนยังสบายดี นะครับ สื่อต่างชาติโดยเฉพาะ ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานว่าคิมจองอึนอาการทรุดหนักนะแต่ก็รายงานล่าสุดว่าคิมจองอึนสบายดีนะครับหลังจากที่มีการส่ง เจ้าที่ทางการแพทย์ของจีนเข้าไปทำการช่วยเหลือ สหรัฐอเมริกาก็กำลังหนักนะครับหลังจากที่มีการล็อกดาวน์เชื่อว่าจะมีคนตกงานถึงสิบหกล้านคน ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจไปเริ่มต้นที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ปรากฏว่ามีการประณามนะครับร้านปาจิงโกะนะที่ไม่ยอมปิดช่วงล็อกดาวน์คุมโควิด นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่านะครับทางการจังหวัด โอโกซาก้านะครับ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเตรียมประณามร้าน ตู้เกมปาจิงโกะนะครับซึ่งไม่ยอมปิดให้บริการเพิ่มในช่วงที่ทางการญี่ปุ่นประกาศมาตรการล็อกดาวน์เพื่อรับมือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศญี่ปุ่น โดยก่อนหน้านี้ทางจังหวัดโอซาก้าประณามร้านที่ไม่ยอมปิดให้บริการมาแล้ว ซึ่งประณาการประณามในครั้งนี้ถือว่าได้ผล เนื่องจากร้านที่ถูกเอ่ยถึงปิดให้บริการในวันต่อมาสิ่งเหล่านี้เรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม นะครับในขณะที่จีนเฮนะครับยอดโควิด สิบเก้า ในอู่ฮั่นเหลือศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสาธารณสุขของจีนเปิดเผยว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลของนครอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ย ทางกองกลางของประเทศได้ลดลงเหลือศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยโฆษกคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจีนแถลงข่าวที่กรุงปักกิ่งว่าความพยายามอย่างหนักของบุคลากรทางการแพทย์ในอู่ฮั่น รวมถึงบุคลากรทั่วประเทศถูกส่งไปช่วยเหลือนะครับอู่ฮั่นต่อสู้กับการแพร่ระบาดนั้นได้ผลด้วยดีต้องยอมรับนะจีนเขาวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า ประมาณเดือนเมษา หรือเดือนพฤษภาคมเขาจะสามารถทำการควบคุมสถานการณ์ได้นะครับพอเข้าสู่เดือนเมษายนในช่วงช่วงปลายเดือนจีนก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ตามเป้าหมายจริงๆนะครับ ในขณะที่บอริสจอนสันนะนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษที่ป่วยโควิด สิบเก้า และพักผ่อนเป็นเวลานานนะตอนนี้ก็ทำการเข้าทำงานที่ทำเนียบนะฮะบนถนนดาวนิ่งนะครับส่วนโมดีขอชาวอินเดีย หนึ่งจุดสาม พันล้านคนเนี่ยร่วมมือปิดตายเคร่งครัด ซาอุดิอาระเบียก็ประกาศเคอร์ฟิวในบางส่วน นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันนะฮะ จะกลับเข้าทำงานที่ ปกติที่ถนนดาวนิ่งนะครับซึ่งเป็นทำเนียบของเขานะครับหลังจากหมออนุญาต ซึ่ง เขาก็เข้าโรงพยาบาลถึงขั้นไปนอน ไอ ซี ยู อยู่สองวัน นะครับด้านนายกรัฐมนตรีอินเดียขอให้ประชาชน หนึ่งจุดสาม พันล้านคนปฏิบัติตามมาตรการปิดตายอย่างเคร่งครัด หลังจากเกิดผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนซาอุดิอาระเบียล่าสุดคำสั่งยกเลิกกฎเคอร์ฟิวนะครับบางส่วน แต่ที่เมืองเมกะยังคงบังคับใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะสำนักข่าวเดลิเมของอังกฤษนะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันที่รอดมาจากโควิด สิบเก้า ได้เดินทางกลับเข้าทำงานที่บริเวณถนน ดาวนิ่งทำเนียบของอังกฤษนะครับโดยมีเป้าหมายจะเพิ่มความเข้มงวดให้มากขึ้นในการทำงานนะครับที่แหล่งข่าวชี้ว่านะครับได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นหลังจากกระตือร้นแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน นะครับซึ่งเขาก็ป่วยเรื่องโควิด สิบเก้า มานะครับแล้วก็ไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาล ในห้อง ไอ ซี ยู ในขณะที่ จีน ทำการเกทับสหรัฐอเมริกาอัดฉีดองค์การอนามัยโลกสู้โควิด สิบเก้า เนี่ยสามสิบล้าน ดอลลาร์สหรัฐด้านผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเตือนโรคระบาดยังจะไม่จบง่ายๆ นะครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าจีนประกาศบริจาคเงินให้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู อีกสามสิบล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสมทบเงินสู้โควิด สิบเก้า หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วทรัมป์สั่งระงับเงินที่อเมริกันจ่ายโดยกล่าวหานะครับองค์กร บำนาญพิเศษของ ยู เอ็น ครั้งนี้นะครับหนุนหลังจีนปกปิดข้อมูลโควิด สิบเก้า ขณะที่ในอีกด้านหนึ่งฮูก็เตือนว่า โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดคราวนี้จะไม่จบลงง่ายๆนะครับโดยบางประเทศเพิ่งอยู่ในช่วงต้นของการแพร่ระบาดเท่านั้น ขณะที่บางประเทศกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดรอบสอง นะครับหัวซุงอิงฮะซึ่งเป็นโฆษกหญิงของกระทรวงการต่างประเทศของจีน Twitter บอกว่าการสนับสนุนขององค์การอนามัยโลกเท่ากับเป็นการสนับสนุนพหุภาคีและความสามัคคีของโลกนะครับซึ่งการบริจาคเงิน สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐครั้งนี้เป็นการเพิ่มเติมเพิ่งบริจาคไป ยี่สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม นะครับมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมสาธารณสุขนะครับในประเทศกำลังพัฒนา นะครับก็เขายังสำทับอีกว่าการบริจาคเงินให้กับองค์การอนามัยโลกสะท้อนการสนับสนุนและการไว้วางใจที่รัฐบาลและคนจีนมีต่อองค์กรนี้ นะครับซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ขึ้นนะฮะ ซึ่งปรากฏว่านะครับก็มีการเปิดเผยและแฉเอกสาร นะครับของสื่อมวลชนนะบอกว่าพรรคของทรัมป์เนี่ย มีข้อเสนอแนะว่าจะต้องมุ่งโจมตีจีนเป็นสำคัญในระหว่างนี้ นะครับในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งผมเคยเรียนท่านผู้ชมไว้นะครับว่าการโจมตีสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกากำลังเดินเกมเข้าสู่ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งตอนนี้ นะครับประเด็นสำคัญเนี่ยคือหลักชาตินิยม ชาตินิยมนี่จะต้องชาติอื่นไม่ดีอ่ะชาติตัวเองดีอ่ะว่าง่ายๆนะครับยึดเป็นหลักเลย ซึ่งจะส่งผลทำให้ชนะการเลือกตั้งซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเรื่องการตัด จี เอส พี นะครับเรื่องผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาต้องมาก่อนโดยวายใช้วาทกรรม American First หรือ American ต้องมาก่อน เป็นประเด็นสำคัญในระหว่างนี้ ขณะเดียวกันเรือพิฆาตนะครับ ยู เอส นะครับคิดของสหรัฐอเมริกาติดเชื้ออื้อนะปักกิ่งแถลงผู้ติดเชื้อโควิดในอู่ฮั่นกลับบ้านหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำนักข่าว เอ พี กับรอยเตอร์รายงานว่ากองทัพเรือสหรัฐแถลงว่าล่าสุดผู้ติดเชื้อ บนเรือรบพิฆาต ยู เอส เอส คิดนะครับ ติดเชื้อเกือบสองเท่า นะครับมาอยู่ที่สามสิบสามนายส่งเรือรบลำอื่นไปเสริมความช่วยเหลือรวมทีมผ่าตัดนะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่า เรือรบพิฆาตนะครับ ยู เอส เอส Kidd นะครับมีลูกเรืออยู่ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบคนอยู่นอกชายฝั่งทางตอนใต้สหรัฐอเมริกาทางมหาสมุทรแปซิฟิกในปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดนะครับล่าสุดเรือรบสหรัฐได้มีการแถลงว่าตัวเลขลูกเรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า บนเรือรบนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมเมื่อวันที่สิบแปดมีอยู่สิบแปดนายนะครับก็ตอนนี้ก็ปรากฏว่าอยู่ล่าสุดอยู่ที่สามสิบสามนาย นะครับการแถลงของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งบอกว่าได้ส่งทีมแพทย์เดินหน้าไปค้นหาไวรัสโคโรนาบนเรือลำต่อไปนะมีลูกเรือสองนายถูกอพยพทางการแพทย์ เพื่อเข้านำตัวรักษาที่สหรัฐอเมริกากองทัพเรือสหรัฐอเมริกาชี้ว่าลูกเรือที่เหลืออยู่นั้นมีอุปกรณ์นะครับป้องกันได้แก่หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และอื่นๆนะครับส่วนเรือโจมตีสถานสะเทินบกสะเทินน้ำนะครับ ยู เอส เอส Marquis Island นะครับยังคงอยู่ในบริเวณการเดินทางเพื่อพบกับ ยู เอส เอส Kidd นะครับ เพื่อทำการช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์เกิดขึ้นกลางทะเลนะครับโดยทางเจ้าที่เปิดเผยว่า ยู เอส เอส Marquis นะครับ Island มีทีม ผ่าตัดบนลำเรือพร้อมกับเครื่องมือฉุกเฉินและเครื่องมือช่วยหายใจและอุปกรณ์การทดสอบอื่นๆสหรัฐก็กำลังหนักเลยเหมือนกันนะครับในขณะที่ หลายประเทศ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะผ่อนปรนล็อกดาวน์นะครับแม้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงถึง สองแสน สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าหลายประเทศเตรียมผ่อนปรนการล็อกดาวน์แล้วก็ restart เศรษฐกิจนะครับเช่นสเปนที่กำลังจะอนุญาตให้เด็กออกจากบ้านได้เป็นครั้งแรก ในรอบหกสัปดาห์ แม้ยอดผู้ติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า ทั่วโลกพุ่งเป็นกว่า สองแสน คนนะฮะก็ตามรัฐบาลประเทศต่างๆฮะที่ตั้งแต่เบลเยียมจนถึงอเมริกันนะครับกำลังเร่งเตรียมการยกเลิกมาตรการ ผ่อนคลายล็อกดาวน์ในบางพื้นที่เพื่อกลับคืนสู่สภาวะปกติหลังจากที่ประชากรเกือบครึ่งหนึ่งของโลกถูกบังคับกักตัว เพื่อเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ล่าสุด สองจุดแปดหก ล้านคนทั่วโลกนะครับและก็ผู้ เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สอง เท่าเพิ่มจาก สิบ เดือนนะครับเป็นกว่า สองแสน คนโดยกว่าครึ่งอยู่ในยุโรปนะครับ อาลาในขณะเดียวกันที่อินเดีย อินเดียก็สลดเกิดขึ้นเลยนะครับแก๊งลุมหืนลุมโทรมนะฮะ โดนอินเดียโดนแก๊งหืนลุมโทรมเป็นผู้หญิงนะฮะหลังจากถูกตำรวจสั่งกักโรคตามลำพังในโรงแรม นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าหญิงชาวอินเดียโดนชายสามคน รุมโทรมระหว่างถูกตำรวจกักโรคตามลำพังที่โรงแรมแห่งหนึ่งในรัฐราชาสถาน นะครับเหตุสลดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีประการบังคับใช้ล็อกดาวน์หญิงเคราะห์ร้ายเป็นลูกจ้างรายวันอายุราว สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี นะครับเข้าไปยังสถานีตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือหลังเดินเท้าตามลำพังเป็นระยะเวลาทางหลายกิโลเมตรนะครับและหาทางกลับไปยังหมู่บ้านของตนไม่ถูกเนื่องจากไม่มีสถานที่กักโรคอยู่ในพื้นที่ ตำรวจจึงอนุญาตให้เธอเข้าพักในโรงแรม หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่เธอถูกชายสามคนลุมข่มขืนนะครับชายสามคนก็ร่วมกันลุมโทรมเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนถูกจับกุมและส่งตัวไปคุมขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วรองผู้กำกับตำรวจประจำเขต ซาวายมาโทปุระนะครับในรัฐสถานในรัฐราชาสถานซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ได้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ทางโทรศัพท์พร้อมยืนยันว่าได้สั่งพักงานตำรวจชั้นผู้น้อยรายหนึ่งที่โทษฐานละเลยนะครับหญิงรายนี้ถูกนำไปกักตัวยังโรคแห่งยัง โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอไปให้โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็ คัดกรองโรคเธอไม่รู้ว่าเดินทางมานานแค่ไหนมีการติดต่อสัมผัสกับใครบ้างซึ่งตอนนี้ผลตรวจโรคยังไม่ออกคดีอาชญากรรมในอินเดียก็พบว่าคดีข่มขืน เกิดขึ้นเฉลี่ยหนึ่งครั้งทุกๆยี่สิบนาทีแม้มีการแก้บทลงโทษให้รุนแรงขึ้นแล้วก็ตามซึ่งก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมของเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอินเดีย นะครับ กระแส รายงานเกี่ยวกับการทดลองวัคซีนนะครับในสหรัฐในอังกฤษนะฮะปรากฏว่าตอนนี้ก็มีรายงานนะครับว่าข่าวลือบอกว่าคนทดลองวัคซีนในอังกฤษนั้นเสียชีวิตแล้วล่าสุดอาสาสมัครชุดแรกของอังกฤษ ได้รับวัคซีนฮะแล้วก็ออกมาโต้ว่า fake news นะฮะเขาทั้งหลายนั้นยังไม่ตาย นะครับนัก จุลชีวะนะครับ หญิงในอังกฤษคนหนึ่งเป็นอาสาสมัครชุดแรกที่รับวัคซีนต้านโควิดยืนยันสบายดีไม่ได้ตายตอบโต้ข่าวปลอมที่แชร์บนโซเชียลมีเดียอ้างว่าเสียชีวิตแล้วนะครับหนังสือพิมพ์ The Sun รายงานว่าดอกเตอร์ เอลิซานะครับกรานาโตนักจุลชีพวิทยาในอังกฤษหนึ่งในอาสาสมัครสองคนแรกที่รับวัคซีนนะครับต้านไวรัสโควิด สิบเก้า หรือ เป็นเครื่องผลิต นะครับคิดค้นของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในอังกฤษนะครับสยบข่าว fake news หรือข่าวปลอมที่ยืนยันว่านะครับเธอได้เสียชีวิต แต่บอกว่าตอนนี้อยู่สบายดีฮะซึ่งข่าวลือนี้นะครับมาทาง Twitter เธอบอกว่ายังไม่ได้เสียชีวิตตามที่ถูกข่าวปลอม ส่งบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับอ้างว่าเสียชีวิตจากวัคซีนนะครับดอกเตอร์กรานาโตซึ่งเป็นอาสาสมัคร สองคนแรกในอังกฤษและก็ทวีปยุโรปรับการทดลองทางคลินิกวัคซีนนะครับโควิดที่ค้นหาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดไม่มีอะไรเหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วเจอกับบทความปลอมของคุณเกี่ยวกับการเสียชีวิต ทุกๆคนยังสบายดีดอกเตอร์กรานาโตโพสต์ข้อความทาง Twitter ตอบโต้ Fake News นะครับขณะที่สาธารณสุขและสวัสดิการสังคมของอังกฤษนะครับได้ ทวิตข้อความ Twitter ได้ว่าข่าวที่ส่งบนโลกโซเชียลอ้างว่าอาสาสมัครคนแรกนะครับ ที่ได้รับวัคซีนในสหราชอาณาจักรที่เสียชีวิตแล้วนั้นเป็นข่าวที่ไม่จริงอย่างสิ้นเชิงพร้อมกันนี้นะครับสาธารณสุขและสวัสดิการสังคมอังกฤษยังเตือนว่าก่อนแชร์ข้อมูลในโลกโซเชียลมีเดียควรมีการตรวจสอบก่อนแชร์ นะครับเพื่อหยุดยั้งการกระจายข้อมูลเป็นอันตรายต่อสังคมซึ่งก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ ในอังกฤษนะครับก็มีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่พอยังเจอข่าวปลอมเข้ามาสำทับด้วย ในขณะที่สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าที่ปรึกษานะครับของทรัมป์เผยการล็อกดาวน์จะทำให้เศรษฐกิจทรุดหนัก ยอดตกงานจะพุ่งสูงขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของทำเนียบขาวออกมายอมรับนะครับว่ามาตรการล็อกดาวน์เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จะส่งผลทำลายสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริการุนแรงเป็นประวัติการณ์ ซึ่งอาจทำให้อัตราการว่างงานเดือนเมษายนพุ่งสูงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าและจำเป็นที่รัฐบาลต้องอัดฉีดเม็ดเงินเพิ่มขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาฟื้นอย่างแข็งแกร่งนะครับที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์ นะครับผ่าน This Week นะครับสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นผลกระทบทาง ทางลบครั้งใหญ่ที่สุด เท่าที่เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเคยเผชิญมาและอาจจะทำให้อัตราการว่างงานพุ่งสูงพอๆกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ตกต่ำทั่วโลกในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมามีชาวอเมริกันยื่นคำร้องขอเยียวยากรณีการว่างงานแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนขณะที่ ธุรกิจค้าปลีกการก่อสร้างและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับไปตามๆกัน นะครับสำนักงานงบประมาณแห่งสห รัฐนะครับสภาของสหรัฐอเมริกาในคาดหมายว่า จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาในไตรมาสที่สองจะหดตัวลงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับ ต่อปีในช่วงเวลาเดียวกันส่วนการว่างงานจะสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามนะฮะปีนี้ และจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าขณะนี้อัตราการว่างงานในสหรัฐอเมริกา ช่วงก่อนโควิดนะฮะจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบ ห้าสิบ ปีหลังจากที่มีการใช้นโยบายที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน เรื่องคิมจองอึน นะครับผู้นำเกาหลีเหนือซึ่งเป็นกระแสข่าวมาหลายวันนะฮะล่าสุดก็หนังสือพิมพ์เกาหลีเหนือ ตีแผ่ความเคลื่อนไหวฮะของคิมจองอึนนะครับหลังมีข่าวลืออาการโคม่า นะครับหนังสือพิมพ์เกาหลีเหนือรายงานว่าคิมจองอึนส่งจดหมายขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการสร้างรีสอร์ท ที่เมืองวงซานนะครับนับเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของผู้นำเกาหลีเหนือสยบข่าวนะครับอาการวิกฤต สำนักข่าวเว็บไซต์ เดลิเม เกาะติดข่าวทั่วโลกกำลังสนใจเกี่ยวกับสุขภาพของคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือนับตั้งแต่กระแสข่าวลือสะพัดนะบอกว่าเขาอาการวิกฤตอาการหนัก บ้างก็ว่าขณะนี้นอนดิ้งอยู่สภาพเป็นผักไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ไปจนถึงอาจเสียชีวิตไปแล้วจนกระทั่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฮะ ซุงอินมุนนะครับที่ปรึกษา ด้านนโยบายของเกาหลีใต้ยืนยันว่าคิมจองอึนยังคงมีชีวิตอยู่สบายดีนะฮะแล้วก็อยู่ในเมืองวองซานตั้งแต่ สิบสาม เมษายนนะครับ จน เสมือนเป็นการดับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอย่างมากล่าสุดรายงานท้องถิ่น ของหนังสือพิมพ์ รถดองชินมุนฮะของทางการเกาหลีเหนือได้รายงานการเคลื่อนไหวว่าคิมจองอึน นะครับได้ส่งจดหมายขอบคุณไปยังผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับโครงการรีสอร์ท ในเมืองชายทะเลวอนซานภาคตะวันออกของประเทศนะการเคลื่อนไหวดังกล่าวสื่อของเกาหลีเหนือ สอดคล้องกับการยืนยันของนายมุงอินมุนนะครับที่ปรึกษาด้านนโยบายของประเทศเกาหลีใต้ที่ยืนหยัดจุดยืน ของ รัฐเกาหลีใต้มีความมั่นใจผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือยังไม่เสียชีวิตตามที่มีข่าวออกมาโดยคิมจองอึนมาอยู่ที่เมืองวองซานตั้งแต่ สิบสาม เมษายน จากนั้นเว็บไซต์ สามสิบแปด North นะครับยังรายงานภาพดาวเทียมพบว่ารถไฟของผู้นำเกาหลีเหนือได้จอดอยู่ใกล้บริเวณ บ้านพักตากอากาศของคิมจองอึนด้วยอย่างไรก็ตามเดลิเมชี้ว่าขณะนี้ยังไม่มีการตรวจสอบรายงานของหนังสือพิมพ์โรดองชินมุน และยังไม่แน่ชัดว่าจดหมายนี้ถูกดำเนินการโดยคำสั่งของคิมจองอึนจริงๆหรือไม่ทั้งนี้กระแสข่าวคิมจองอึนอาการวิกฤตเกิดขึ้นขณะที่ผู้นำเกาหลีเหนือไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณชน ตั้งแต่ออกงานครั้งสุดท้าย สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานอกจากนั้นผู้คนยังสงสัยมากขึ้นเกี่ยวกับคิมจองอึนไม่มาร่วมงานครบรอบวันคล้ายวันเกิด หนึ่งร้อยแปด ปีของคิมอิลลุงผู้ก่อตั้งประเทศซึ่งเป็นปู่ของตนเองเหมือนกับที่เคยปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปี สถานการณ์โดยรวมทั่วโลกตอนนี้ หลายประเทศกำลังทำการปลดล็อกดาวน์ นะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังเพิ่มสูงขึ้น ในสหรัฐอเมริกาก็มีการประเมินว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ นั้นยังคงไม่ต่ำลงนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจกำลังเป็นปัจจัยสำคัญสหรัฐกำลังต่อสู้ในสองสนามทั้งโควิด สิบเก้า ที่กำลังเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังต่ำลงนะครับในขณะเดียวกันพรรคการเมืองที่ให้การสนับสนุนทรัมป์นั้น ก็ มีการถูกเปิดเผยข้อมูลว่าจะต้องโจมตีจีนเป็นสำคัญในระหว่างนี้ นะครับการโจมตีจีนนั้นเป็นหลักที่ชื่อว่าหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้อง American ต้องมาก่อนโดยมีสามกลยุทธ์สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและ สงคราม ไวรัสสงครามทางการค้าและก็สงครามเศรษฐกิจนะครับสามประการนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำการโจมตี นะครับ ประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นปัจจัยในเชิงการต่อสู้ นะครับซึ่งสู่เป้าหมายซึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งนะประธานาธิบดีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีเป้าหมายสูงสุดคือชนะการเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองส่วนคิมจองอึนตอนนี้ก็เห็นการเคลื่อนไหวนะแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าคิมจองอึนจะมีชีวิตหรือเสียชีวิตต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องติดตามนะฮะ ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวของคิมจองอึนคงสะท้อนให้เห็นอันนึงว่ายังไม่เสียชีวิตแต่อย่างไรก็ตามก็มั่นใจไม่ได้ฮะจนกว่าจะเห็นตัวของคิมจองอึนอีกครั้งหนึ่งนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จีบจิตวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ตลอดมาทุกชีวีนั้นมีความหมาย ทุ่มเทกายดูแลรักษาปวงชน มาวันนี้พบผ่านภัยเจอพายุฝน เราทุกคนพร้อมฝ่าฟันพยันตราย ในกองทัพไทยนี้ขอเราเป็นหน่วยกล้าตาย พร้อมพลีกายเพื่อพี่น้องประชาชน เราทุกคน จะสู้แม้ชีวาวาย เพื่อวันใหม่ สดใสหลุดพ้นโรคา